อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อ สิบ นะครับ ข้อ สิบ เขาบอกว่าให้ นะครับเซต R เป็นเซตของจำนวนจริง และเซต ของ K นะครับ โดยที่ absolute ของ x กำลังสามลบ หก x กำลังสองบวก เก้า x บวกหนึ่ง นะครับ น้อยกว่า k สำหรับทุกๆ x ที่ อยู่ในช่วงปิด ศูนย์ถึงสาม เนี่ย เซตเนี้ย มันคือเซตอะไร มันเท่ากับเซตอะไรนะครับ ก็จะมี choice มา สี่ตัวเลือกนะครับ ทีนี้ เรามาลองดูก่อนว่า ให้น้องๆลองทายซิว่าข้อนี้เนี่ย ต้องใช้ความรู้เรื่องอะไรในการทำอ่า ดูเผินๆเนี่ยมันก็เหมือนเป็นเรื่องจำนวนจริงเนาะอ่าทีนี้พี่จะอธิบายความหมายของโจทย์นี้ให้ฟังก็คือว่า เราจะต้องหา k ออกมาโดยที่ k ตัวเนี้ย จะต้องมีค่ามากกว่าค่าที่เป็นไปได้ของตรงนี้ โอเคนะ เมื่อเมื่อ x อยู่ระหว่างอยู่ในช่วงศูนย์ถึงสามเนี่ย เราต้องหาว่าค่าที่มากที่สุดในเนี้ยคืออะไร นะครับ เอาใหม่นะ ฟังพี่ใหม่นะ เราต้องหาว่าค่าสูงสุดของตัวเนี้ย คืออะไร แล้ว k ต้องมากกว่าค่านั้น อ่า พอพอเดาออกหรือยังว่าเราใช้เรื่องอะไร ถูกต้องครับใช้เรื่องแคลคูลัสนะครับ ข้อนี้ก็คือการหาค่าสูงสุดค่าต่ำสุดนะครับ ซึ่งในการหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดนั้นเราต้องทำไงนะ อ่า diff แล้วจับเท่ากับศูนย์เพราะงั้นพี่ก็จะทำการ diff ฟังก์ชันตรงนี้ นะครับ พี่จะให้ fx เท่ากับตัวนี้เลยนะครับ x กำลังสามลบหก x กำลังสองบวก เก้า x บวกหนึ่ง absolute ไม่ต้องสนใจครับ เอามาแต่ตัวฟังก์ชันก็พอ เพราะว่า เดี๋ยวพอเวลานั้นแล้วเดี๋ยวพี่สามารถเปรียบเทียบค่าได้นะครับ อ่ะทีนี้พี่ก็จะทำการ diff ฟังก์ชันนี้ บรรทัดต่อไปก็จะกลายเป็น f prime x ถูกไหม diff x กำลังสามได้ สาม x กำลังสอง diff หก x กำลังสองได้ สิบสอง x และ diff เก้า x ได้ เก้า และ diff หนึ่งได้ ศูนย์นะครับ เอาค่านี้เนี่ย ค่า fx เนี่ย f prime x เนี่ย จับเท่ากับศูนย์นะครับ ก็จะกลายเป็น อ่า ตรงนี้ สาม x กำลังสองลบ สิบสอง x บวก เก้า เท่ากับ ศูนย์นะครับ ก็แก้สมการกำลังสองมาเรื่อยๆ เอา สาม หารตลอดนะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองลบ สี่ x บวก สาม เท่ากับ ศูนย์นะครับ อ่ะ ก็จะได้ x ลบ สาม x ลบ หนึ่งนะครับ เท่ากับ ศูนย์ ซึ่งแก้สมการออกมาได้ x เท่ากับ หนึ่ง และ สาม เพราะฉะนั้น หนึ่ง และ สามเนี่ยเราเรียกว่าค่าอะไรนะ ค่าวิกฤตนะครับ ค่าวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนที่เราจะมาหา เราลองมาเพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น พี่จะลองเขียนกราฟของข้อนี้ให้ดูนะ อ่ะหนึ่งกับสาม ถูกไหม อ่ะ แล้วก็ ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย อ่ะเป็นบวกลบ บวก เหมือนเดิม นะครับ ทีนี้เนี่ย เราก็มาดูว่าไอ้เจ้าหนึ่งกับสามเนี่ยมันจะให้ค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดโดยที่ จากช่วงบวกไปช่วงลบเนี่ย ก็เราก็วาดบวกคือเส้นที่ขึ้นถูกไหม อ่ะขึ้นปุ๊บและ พอถึงจุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยเป็นค่าวิกฤตคือจุดที่เส้นโค้งมันคงที่และเปลี่ยนเปลี่ยนการโค้งนะครับตัวนี้ก็ลง จนมาถึงสามปุ๊บ เปลี่ยนเป็นขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้คือกราฟของฟังก์ชันอันนี้นะครับก็คือ x กำลังสามลบหก x กำลังสองบวก เก้า x บวกหนึ่ง จะเห็นว่าเราสามารถเขียนกราฟโดยวิธีการ หาค่าสูงสุดค่าต่ำสุดได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้ตรงนี้ จุดนี้ก็คือจุด สูงสุด นะ สูงสุดอะไรครับจุดสูงสุดสัมพัทธ์ นะครับและอันนี้ก็คือจุดต่ำสุดสัมพัทธ์ นะ อ่ะทีนี้ เราก็มาเราก็อยากรู้ว่าเรารู้ว่าอันนี้เป็นจุดสูงสุดสัมพัทธ์และอันนี้เป็นจุดต่ำสุดสัมพัทธ์แล้วเนี่ยเราจะมาหาค่าสูงสุดและค่าต่ำสุดกัน นะครับ จริงๆโจทย์ต้องหาค่าสูงสุดค่าเดียวแหละแต่ว่า พี่ก็จะหาให้ดูด้วยว่าหายังไงนะครับอ่ะก็ วิธีหาหายังไงก็คือเอาค่า x เนี่ยแหละไปแทนใน ไปแทนในอะไรครับใน f x เพื่อหา y นะครับก็จะได้ประมาณนี้ อ่ะจากโจทย์จะเห็นว่าพี่แทน x เป็นศูนย์ หนึ่งกับสาม ถามว่าคำถามก็คือทำไม x ออกมาเป็นหนึ่ง สามแต่ทำไมพี่ต้องใส่ x ศูนย์เข้าไปด้วย เพราะว่าโจทย์กำหนด x อยู่ในศูนย์ถึงสามนะครับพี่ต้องทำการ เช็คขอบมันทั้งคู่นะครับ นะก็จะกลายเป็นเอาต้องเอาศูนย์มาใส่ด้วยนะครับ นะ ซึ่ง เอฟ ศูนย์ เนี่ยได้หนึ่ง เอฟ หนึ่ง ได้ห้าและ เอฟ สาม ได้หนึ่ง ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น ค่าสูงสุดสมบูรณ์โดยอัตโนมัตินะเพราะว่ามันมันไม่มีตัวอื่นมาให้เปรียบเทียบนะก็จะ เป็นค่าสูงสุดต่ำสุดในช่วงนี้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะได้ว่าค่าสูงสุดนะครับตรงนี้เมื่อ x เป็นหนึ่ง ค่าสูงสุดคืออะไรครับคือห้า ถูกไหม อันนี้คือค่าสูงสุด นะ ส่วนอันนี้ออกมาเป็นหนึ่งทั้งคู่หนึ่งก็จะเป็นค่าต่ำสุด นะครับ ทีนี้ลองดูจากโจทย์นะ ค่าสูงสุดเนี่ยคือ ห้า ห้า จะต้องน้อยกว่า k แสดงว่า k ต้องเป็นไง ต้องมากกว่า ห้า นะครับ นั่นก็คือ k ของเราต้องมากกว่า ห้า ก็คืออยู่ใน k เป็น อ่ะเซตเปิดของ ห้า ไปถึง infinity นะครับ ตอบข้อนี้ โอเคนะครับ